สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พิพัฒน์วงศ์วิวัฒน์นะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าจากเด็กวัดนะครับ ก็จากการที่ได้ไปอยู่ที่วัดนะครับ เกือบสามสิบวันทริปที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เป็นความประทับใจหลังจากที่เราได้ไปที่นั่นบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส เจอ ชาวบ้านนะครับ ที่ต้องเรียกว่ามีอัธยาศัยไมตรีนะครับที่ดี บ้านน้ำผุดนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์นะครับได้พาไปเยี่ยมชมหลายๆอย่างนะครับซึ่งเราก็ห่างบ้านมานาน แล้วก็ ในหลายๆพื้นที่นะครับ ตั้งแต่เด็กๆเราก็ไม่เคยไปนะครับเนื่องจาก เส้นทางคมนาคมในยุคนั้นการเดินทางก็ลำบากนะครับวันนี้ต้องเรียกว่านะครับ ประเทศเราก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆ โดยเฉพาะถนนหนทางนะครับก็ได้เข้าไป ในพื้นที่นะครับที่แยกออกจากถนนใหญ่ เราคงติดตามนะครับ จากข้อมูลทั่วๆไปนะครับเวลาพูดถึง จังหวัดต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรามีโอกาสที่จะได้เข้าไปเห็นนะครับสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนนะครับ ก็คงจะต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ ชีวิตความเป็นอยู่นะครับของชุมชนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนละครับเนื่องจากเราก็มีสื่อนะครับที่อยู่ในอากาศ สามารถที่จะติดตามข่าวนะครับได้ในเกือบทุกที่นะครับ เหรียญมีสองด้านเสมอนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองในสิ่งที่ดีมองในสิ่งที่เป็นบวก คิดในสิ่งที่เป็นบวกนะครับ เราก็จะ มีความสุขนะครับแล้วก็ มีความ ที่อยากจะทำนะครับในสิ่งที่ดีนะครับ หลายๆครั้งการที่ เรารู้ข้อมูลไม่รอบด้านนะครับ เราก็จะอาจจะเห็นคนที่มองทุกอย่างในแง่ลบไปหมดประเทศไทย ไม่น่าอยู่เลยนะครับ แต่จากการที่พระอาจารย์ได้ ให้ไปเห็นนะครับอะไรหลายๆอย่าง เราก็จะได้เห็นสิ่งที่ผม ได้นำเสนอไปบ้างแล้วนะครับ ได้ไปเห็น ชาวบ้าน ที่ใช้เวลาในช่วงบ่ายหลังจาก ทำการเกษตรนะครับมารวมตัวกันเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะครับจนเดี๋ยวนี้ก็มีชุมชนของ ผู้คนนะครับที่สูงอายุ มารวมตัวกัน นำเอาภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับเครื่องแกง ของแม่วารีนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิป ประชาสัมพันธ์นะครับ ให้พวกเราได้ทราบกันแล้ว มี ขนมจีบ ที่เป็น เบเกอรี่ไส้สังขยานะครับ เมื่อก่อนผมก็เข้าใจนะครับว่าเป็นของในเมืองเป็นของที่ กลุ่มคนจีนนะครับ ทำขายกันในจังหวัดตรังนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าหลวงพี่ก็พาไปนะครับ ท่านพระอาจารย์นะครับ <laughs> ประทานโทษ ท่านพระอาจารย์ก็ พาไปในสวนยางนะครับเข้าไป ลึกพอสมควรนะครับก็มีการ รวมนะครับกันทำ ขนมจีบไส้สังขยานะครับก็อร่อยมากๆนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับตามร้านขายของฝากในจังหวัดตรัง ก็ซื้อมารับประทานแจกจ่ายกันนะครับก็ต้องการันตีนะครับว่าอร่อยจริงๆนะครับ นอกจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปที่โรงพยาบาลสองครั้ง ได้เอา สิ่งของจำเป็นนะครับที่ท่านพระอาจารย์ได้เป็นสะพานบุญนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเครือญาตินะครับได้นำเอา สิ่งของที่จำเป็นนะครับทางการแพทย์ก็ดีสิ่งของที่จำเป็น สำหรับผู้ป่วยนะครับใน โรงพยาบาลสนามนะครับก็ไป บริจาคนะครับสองครั้ง ก็ได้เห็นความเป็นมิตรภาพความเป็นไมตรีนะครับต่อกันของผู้คนนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าประเทศไทยเรายังเป็นประเทศ ที่มี วัฒนธรรมหลายอย่าง ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ แล้วก็น่าอยู่จริงๆนะครับ เกริ่นมาเสียนานนะครับก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชาวบ้านน้ำผุดนะครับ น้องวินัยนะครับผม รู้จัก ว่าเป็น คนที่ เกิดนะครับที่นั่น ผมได้รู้จักกับน้องวินัยนะครับน้องป้อมนะครับ เมื่อประมาณเกือบห้าปีก่อนนะครับ น้องวินัยก็มาช่วยงานวัดภูเขาทองนะครับ เราเจอกัน ในช่วงที่มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับ มา ช่วยกันนะครับที่จะ นำเณรนะครับไปรับบิณฑบาต น้องวินัยก็เอารถปิกอัพมา อีซูซุมังกรทองสีเขียวนะครับ นั่นคือภาพแห่งความทรงจำแล้วก็ ป้อมนะครับหรือวินัยนั้น ก็เป็นคนที่ไม่ได้คุยเยอะนะครับแต่ผม ก็ได้เจอเขาอีกหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะ ช่วงหลังที่ได้ไปนะครับ น้องวินัยจะมาตักบาตรนะครับทุกเช้านะครับ ก็เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับน้องป้อมเนี่ยเป็น คนที่มีความสุภาพเรียบร้อยนะครับ ผมก็เฝ้าสังเกตจนครั้งหลังสุดนี้นะครับ ผมก็ ถามน้องวินัยว่าทำ ทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าเคยทราบนะครับว่าป้อมเขา เมื่อก่อนนั้น ก็ ทำงานตอนเช้านะครับเกี่ยวกับธุรกิจที่จะเอาน้ำยางไปส่งนะครับ แล้วช่วงหลังก็ หายหายไปนะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เห็นป้อมเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะเลี้ยงปลาหมอนะครับ ผมเองก็ สงสัยว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับ น้องวินัยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนี้มีโครงการนะครับของทางราชการ เป็นโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง เป็นชื่อโครงการนะครับกิจกรรมเลี้ยงปลาหมอบ่อผ้าใบ ในสวนยางนะครับ ก็เป็นโครงการที่สนับสนุน โดยการยางแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นการใช้งบประมาณนะครับตามมาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม เพื่อสนับสนุนเกษตรกรและสถาบัน เกษตรกรผู้ประกอบกิจการยางนะครับ ก็สนใจนะครับ ในที่สุดพระอาจารย์ก็ พาไปเยี่ยมชมนะครับ พื้นที่นะครับที่อยู่ในสวนยาง ใกล้กับแหล่งน้ำนะครับตรงนี้คือ องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ มีสวนยางอยู่ติดแหล่งน้ำนะครับ ก็มาร่วมกับโครงการนี้ได้นะครับ ก็ได้ไปดูนะครับ ลักษณะก็คือเป็นบ่อผ้าใบนะครับแตกต่างจากภาพจำเดิมนะครับที่ว่าการเลี้ยงปลาจะต้องเลี้ยงในบ่อที่เป็นบ่อดินนะครับหรือเป็นบ่อคอนกรีต น้องป้อมอธิบายนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐบาลแต่ร่วมมือนะครับกับทางเอกชนนะครับ ลักษณะของโครงการนะครับก็คล้ายๆเป็นการที่มา ให้เกษตรกรนั้นเลี้ยงนะครับตามข้อแนะนำ ของบริษัทเอกชนนะครับ โดยรัฐบาลสนับสนุนทุนบางส่วนนะครับ ทุนหากผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะให้เงินมา สี่หมื่น บาท เพื่อที่จะมาเป็นการลงทุนครั้งแรกนะครับซึ่งถามป้อมนะครับก็บอกว่า ไม่ค่อยจะพอสักเท่าไหร่นะครับ บ่อผ้าใบที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นบ่อลอยนะครับที่ประกอบเสร็จภายในหนึ่งวันนะครับก็เป็นบ่อผ้าใบที่มี การ ออกแบบมาพิเศษนะครับเป็นทรงกลม แล้วก็ มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่สองขนาด ก็คือหกเมตรกับแปดเมตรนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหกเมตรนะครับซึ่ง จะเลี้ยงปลานะครับได้ หนึ่งพัน ตัวนะครับ หนึ่งพัน ตัว แต่ถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางแปดเมตรนะครับจะเลี้ยงได้ สามพัน ตัวก็คือเอาลูกปลามาลง นะครับ เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ day one นะครับ กว่าที่จะเอาไปขายได้นะครับก็ต้องรอจนอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือสี่เดือนนะครับ ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็จะต้องให้อาหารนะครับวันหนึ่ง น่าจะสามเวลานะครับสามเวลาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็มีระยะ โดยที่อาหารนั้น บริษัทเอกชนก็เป็นผู้ที่จัดมาให้นะครับ ก็จะมาให้คำแนะนำนะครับเป็นช่วงๆซึ่ง ปลาหมอนะครับโดยทั่วไปจะเป็นตัวเล็กนะครับตัวเล็กประมาณนิดเดียวนะครับแต่ว่าปลาหมอพันธุ์ที่มีการวิจัย อันนี้นะครับ ก็จะเป็นปลาหมอตัวใหญ่นะครับ ซึ่งเท่าที่ฟังนะครับก็ต้องใช้ความอดทนมากทีเดียวนะครับ ต้องคอยดูแลเรื่องของน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปลานั้น เกิด ตายขึ้นมานะครับมันก็ตายทั้งบ่อนะครับงั้นเวลา เงินทองนะครับที่ลงไปก็จะหายไปหมดนะครับ ก็เป็น อีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสนะครับไปเห็น แล้วก็ จำนวนของ ปลาที่เลี้ยงนะครับ ก็คงจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ ต้องตายไปบ้างนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับถ้าจะมองในแง่ของเม็ดเงินนะครับต่อหนึ่งบ่อเมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยถ้าคนทำนานะครับก็คือการปลูกข้าวหนึ่งครอบหนึ่งฤดูกาลทีเดียวนะครับ แต่นี่เราเห็นนะครับว่าก็เป็น สิ่งที่รัฐบาลนะครับร่วมมือกับเอกชนได้มาให้โอกาสนะครับกับ อีกอาชีพหนึ่งซึ่งนอกจากจะกรีดยาง กันเป็น ปกติของชาวปากใต้แล้วนะครับก็มีอาชีพที่จะเสริม ที่จะทำคู่ขนานกันไปนะครับ แล้วก็ นั่นคือโครงการนะครับที่ได้เข้าไปเยี่ยมชมพระอาจารย์ก็พาไปเยี่ยมชมนะครับป้อมก็อธิบายให้ฟังนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะตามไปดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วหลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันนั้น มีการ ขายปลาได้เท่าไหร่นะครับให้กับ คนที่มารับซื้อนะครับ ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ น่าสนใจ แต่มีอีกมุมหนึ่งเล็กๆนะครับมุมเล็กๆสำหรับป้อมนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กหนุ่มที่มีความตั้งใจแล้วก็ ตักบาตรทุกเช้านะครับตักบาตรทุกเช้าตักบาตรพระอาจารย์พระครูภาวนาเนี่ยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองนะครับว่าคือความผูกพัน ระหว่างบ้านกับวัดนะครับวัดวาอารามนะครับเป็น สิ่งหนึ่งที่อาจจะ มองข้ามไปก็ได้นะครับหรือจะมองให้ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ มีอยู่วันหนึ่ง พระอาจารย์ ก็ไปรับบิณฑบาตเช่นเดิม แล้วก็บอกป้อมว่า อยากจะขอแบ่งนะครับอาหารเม็ด ขนาดจิ๋วนะครับถุงละสองกิโล ที่ป้อมจะเอามาใช้เลี้ยงปลาหมอนะครับเนื่องจากว่าพระอาจารย์เองเนี่ย ข้างโบสถ์ก็จะเลี้ยงปลาเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ปลาหมอนะครับจะเป็นพวก ปลาช่อนหรือปลาดุกนะครับผมไม่แน่ใจ ซึ่งท่านพระอาจารย์ก็จะให้อาหารปลาทุกเช้า ก็เลยบอกป้อมว่าอยากจะขอแบ่งนะครับมาลอง กับปลาที่วัด ผมก็เดินตามบิณฑบาตอยู่ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับประมาณสักช่วงก่อน ก่อน เพลนะฮะก่อนเพลสักสิบโมงครึ่งนะครับ ป้อมก็มาที่วัดแล้วก็ถามหาพระอาจารย์บังเอิญวันนั้นพระอาจารย์ออกไป รับกิจนิมนต์นอกวัดนะครับ จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่นะครับ แต่ป้อมเขาก็รับปากพระอาจารย์ตอนเช้าแล้วก็เอาอาหารปลาถือมา ผมก็บอกว่าอาจารย์ไม่อยู่นะครับก็นั่งคุยกันเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาถือถุงอาหารมาให้แต่เขาก็มีความกังวลนะครับว่า เนื่องจากการเลี้ยงปลาเนี่ยรอบของการให้อาหาร จะต้องให้ทั้งวันนะครับเป็นช่วงๆเขาเกรงว่าอาหารที่ที่ให้มามันจะพอดีนะครับกับการที่เขาจะเอามาเพิ่มเติมรอบหน้า แต่ก็ถือมาให้ให้ดูนะครับแล้วก็ฝากบอกพระอาจารย์ด้วยว่าคงให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ากลัวนะครับอาหารปลาจะไม่พอนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นความงดงามก็คือการที่ เขารัก ว่า อาจารย์เขาอยากจะได้อะไรนะครับ แล้วก็รักษาคำพูด มาที่วัด อธิบายนะครับ นั่นคือสิ่งที่ถ้าเราเฝ้าสังเกตนะครับก็คือว่าการที่พูดแล้วนะครับทำรักษาคำพูดนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ แต่สำหรับผมเองผมมองว่าเป็นสิ่งที่เป็นเกียรติยศสำหรับคนที่รับปากและที่สำคัญนั้นก็ลงมือทำ ส่วนจะได้ไม่ได้นะครับตามที่รับปากไว้หลังจากไปคิดทบทวนแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่อธิบายด้วยเหตุผลกันได้นะครับ นั่นก็เป็นเรื่องเล่าของเด็กวัดนะครับชาวภูเขาทอง ไล่เรียงมานะครับ จากที่ได้ไปอยู่นะครับปีแล้วปีเล่านะครับ นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะเห็นนะครับภาพดีๆเหล่านี้ในประเทศไทยนะครับ เอาละครับพบกันใหม่คราวหน้าพิพัฒน์ วงศ์วิวัฒน์สวัสดีครับ
หลั่งมาเองเหมือนฝน อันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราไหลสู่แดนดิน